คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เลย อ้าวต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อเจ็ดนะความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันตรงกับข้อใดต่อไปนี้ อ้าวข้อหนึ่งข้อหนึ่งนี่ x กำลังสองเท่ากับสี่ คำว่า x กำลังสองเท่ากับสี่ก็แปลว่า x เท่ากับบวกหรือลบเลขสอง ถ้านักเรียนวาดกราฟได้วาดเลยเพราะมันดูง่าย x ตอบบวกหรือลบสองก็เป็นไง x ตอบบวกหรือลบสองก็ ขนานกับแกน y เนี่ย x สองนี่ไง x สอง นี่ x ลบสองเนี่ย นี่สองนี่ลบสองนะ นี่นี่ศูนย์นะ อ้าว x สอง y อะไรก็ได้ก็ x ซ้ำเยอะแยะเลยก็ไม่เป็นฟังก์ชัน เนี่ย x สอง y ตอบอะไรก็ได้ x ลบสอง y ตอบอะไรก็ได้ x สาม y กำลังสองเท่ากับ สี่ x ก็เป็นพาราโบลาตะแคงขวา เนี่ยถ้าบวกตะแคงขวานะถ้าลบตะแคงซ้าย ถ้าเทอม x กำลังสองหงายคว่ำไงหงายคว่ำ นะตะแคงขวาลูกเนี่ยตะแคงขวา ตะแคงขวานี่ไงเนี่ยเนี่ยจุดยอดอยู่ศูนย์ศูนย์ด้วย ลากเส้นขนานแกน x ตัดสองที่ไม่เป็นฟังก์ชัน ไม่เป็นอีกแล้วข้อนี้ไม่เป็น ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนักเรียนวาดรูปไม่ได้ใช่ไหม ข้อที่สามวาดรูปไม่ได้แต่แต่ข้อที่สี่นี่พาราโบลาหงายใช่ไหม พาราโบลาหงายวาดได้ เดี๋ยวดูนะจะต้องตรวจสอบข้อสามอีกนะ พาราโบลาหงายนี่นักเรียนนี่หงายนี่ หงายก็เป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชัน คราวนี้ครูบอกแล้วถ้านักเรียนวาดรูปไม่ได้แต่เดี๋ยวเรียนอีกบทหนึ่งจะวาดได้นะ เดี๋ยวจะเรียนนะ บทที่สามเนี่ย ตอนนี้ยังวาดไม่ได้ถ้าวาดไม่ได้กลับไปใช้บทนิยาม อ้าวทุกคนดูนะครับวิธีใช้ทำไงนะจะได้ใช้เป็นนะ ข้อสอบชอบไปออกตรงนี้นะถ้ายากเนี่ยคือออกอย่างนี้ออกที่นักเรียนวาดกราฟไม่ได้ ถ้าวาดได้มันง่ายเห็นไหม มันดูง่ายอ้าวถ้าวาดไม่ได้ใช้บทนิยามทำงี้ นักเรียนสมมุติว่าความสัมพันธ์นี้ชื่อ R ความสัมพันธ์ R นะ อ้าวนักเรียนก็ให้ตามบทนิยามบอกว่า ให้คู่อันดับ เอ บี เป็นสมาชิก R และ คู่อันดับ เอ ซี ก็เป็นสมาชิก R แล้วนักเรียนก็ไปตรวจสอบที่เนี่ยเราให้ x ซ้ำแล้วมันยอมไหม ถ้ามันยอมซ้ำก็แปลว่า มันไม่ใช่ฟังก์ชัน ถ้ามันไม่ยอมซ้ำก็เป็นฟังก์ชัน เห็นไหมเนี่ยบทนิยามนะบทนิยามมันบอกว่า x ห้ามซ้ำจึงจะเป็นฟังก์ชัน อ้าวเราให้มันซ้ำดูมันจะยอมไหม ถ้ามันยอมเป็นฟังก์ชันก็แปลว่า b กับ c ถ้ามันเป็นฟังก์ชันนะ b กับ c ต้องเท่ากันต้องเป็นจุดเดียวกันไง แต่ถ้ามันไม่เป็นฟังก์ชัน b กับ c ไม่เท่ากัน ไม่จำเป็นต้องเท่ากัน อ้าวตรวจสอบเลยนี่ A B เป็นสมาชิก R ก็แสดงว่า x แทนด้วย A y แทนด้วย B แทนลงไปนะต้องเป็นจริงนะเป็นสมาชิกแปลว่าต้องเป็นจริงแทนลงไปต้องเป็นจริง ได้ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับเลขสี่ ต่อไป เอ ซี ก็เป็นสมาชิก R อีกก็แทน x ด้วย a y แทนด้วย c ก็ a กำลังสองลบ c กำลังสองตอบเลขสี่ อ้าวทั้งคู่นักเรียนก็จัดใหม่สิ จัดใหม่ก็กลายเป็น b กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองมาข้างนี้นะสี่มาข้างนี้ ก็ได้ a กำลังสองลบสี่ เช่นเดียวกันอันนี้ c มาข้างนี้ สี่มาข้างนี้ ก็จะได้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบสี่ ปรากฏว่าต่างก็เท่ากับ a กำลังสองลบสี่ถูกไหม สรุปได้เลยว่า b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองมันบังคับไหมว่า b ต้องเท่ากับ c ไม่เช่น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  b ตอบสาม c ตอบลบสามยกกำลังสองได้เก้าเท่ากันเห็นไหม เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า b ไม่จำเป็น ต้อง เท่ากับ c คือไอ้ที่เท่ามันก็มีใช่ไหม ไอ้ที่เท่ามันก็มี เราก็พยายามหาที่มันไม่ไม่จำเป็นต้องเท่าคือหาที่มันไม่เท่าอ่ะ หาที่มันไม่เท่า อ้าวก็สรุปได้ว่า สรุปได้ว่า A B และ เอ ซี เนี่ย ไม่ใช่จุดเดียวกัน ไม่ใช่จุดเดียวกันนักเรียน แสดงว่า x ซ้ำ แสดงว่า แสดงว่า x ซ้ำ x ซ้ำก็ไม่เป็นฟังก์ชัน อ่าไม่เป็นฟังก์ชัน อ่าไม่เป็นฟังก์ชันหรอก ฟังก์ชันเวลาจะดูว่าความสัมพันธ์เป็นฟังก์ชันไหม ก็ดูว่า x ห้ามซ้ำใช่ไหม x ห้ามซ้ำถ้าแจกแจงก็ดูเลยว่า x ข้อไหนซ้ำก็จบ ไม่ใช่ฟังก์ชัน ถ้าแจกแจงไม่ได้วาดรูปวาดรูป วาดรูปก็ พยายามลากเส้นให้ขนานกับแกน y ถ้าตัดกราฟที่เดียวหมดเลยก็เป็นฟังก์ชันแสดงว่า x ไม่ซ้ำ แต่ถ้า ตัดเกินหนึ่งจุดก็แปลว่า x ซ้ำ ไม่เป็นฟังก์ชันนะ ถ้าวาดกราฟไม่ได้ให้ใช้บทนิยาม สมมุติให้ x ซ้ำดู ถ้า x ซ้ำแล้ว y ก็จะต้องซ้ำด้วยต้องเป็นจุดเดียวกัน จึงจะเป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าเกิดให้ x ซ้ำแล้ว y มันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันก็มีโอกาส x ซ้ำก็ไม่เป็นฟังก์ชัน เท่านี้เอง นะสรุปแล้ว สรุปแล้วมีสามรูปแบบนะที่จะดูว่าเป็นฟังก์ชันไหม หนึ่งแจกแจง แจกแจงแล้วดูว่า x ซ้ำไหมสองวาดกราฟ วาดกราฟก็ลากเส้นขนานแกน y ใช่ไหม ถ้าตัดเกินหนึ่งจุดแปลว่า x ซ้ำไม่เป็นฟังก์ชัน ข้อสามถ้าวาดกราฟไม่ได้ ให้ใช้บทนิยามลองให้ x ซ้ำนะลองให้ x ซ้ำแล้ว y ต้องซ้ำด้วยจึงจะเป็นฟังก์ชัน ก็คือเป็นจุดเดียวกัน อ้าวข้อนี้ข้อแปด ความสัมพันธ์ f ซึ่งกำหนดในข้อใดต่อไปนี้เป็นฟังก์ชัน ข้อใดเป็นฟังก์ชัน ดูปุ๊บนี่นักเรียนก็ ข้อหนึ่งกับข้อสามไม่เป็นฟังก์ชันเพราะอะไร เพราะรูปกราฟเป็นระนาบ x ซ้ำเยอะเลย ระนาบขอบเป็นเส้นปะเห็นไหม ไอ้นี่ระนาบขอบเป็นเส้นทึบ x ซ้ำเยอะแยะหมดนะ ถ้าเป็นระนาบนี่ไม่เป็นฟังก์ชัน ข้อสองนี่ ข้อสองนี่นะ ค่าสมบูรณ์ x บวก y ตอบหนึ่ง มันหมายถึง x บวก y ตอบหนึ่ง หรือ x บวก y ตอบลบหนึ่ง ก็ได้เส้นตรงสองเส้นขนานกัน เนี่ยเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะ พอขนานกันเนี่ยลองวาดรูปดูก็ได้ อันนี้วาดรูปได้ง่าย x ศูนย์ y ตอบหนึ่ง y ศูนย์ x ก็ตอบหนึ่งเนี่ยก็กราฟก็เป็นรูปนี้ นี่เส้นที่หนึ่ง x ศูนย์ y ตอบลบหนึ่ง y ศูนย์ x ก็ตอบลบหนึ่งเนี่ยได้อีกเส้นหนึ่งเห็นไหมขนานกัน ความชันมันเท่ากันนะ ความชันเท่ากัน พอเราวาดกราฟเสร็จเรียบร้อยเส้นนี้นะนี่ ลากเส้นขนานแกน y ตัดกราฟสองที่เห็นไหม ตัดกราฟสองที่ พอตัดกราฟสองที่ก็แปลว่า x ซ้ำเนี่ยเนี่ยได้ y ตรงนี้กับ y ตรงนี้ x ตัวเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นข้อสองก็ไม่เป็นฟังก์ชัน เหลือข้อเดียวข้อสี่ก็เป็นฟังก์ชันเพราะ เป็นกราฟไฮเพอร์โบลามุมฉาก คูณกันแล้วตอบหนึ่งอยู่ควอแดนต์หนึ่งกับ สาม เพราะว่าหนึ่งนี่บวกกับบวกคูณกันแล้วได้บวก ลบกับลบคูณกันได้บวก อยู่หนึ่งกับสาม แล้วก็ x ไม่ซ้ำนะครับเนี่ยเป็นเส้นโค้งอย่างนี้นะ วาดคร่าวๆ เป็นเส้นโค้งที่วิ่งเข้าหาแกน x แกน y ลูกเนี่ย แล้วสองรูปนี้สมมาตรกัน เมื่อพับตามรอย y เท่ากับลบ x เนี่ย เส้นสมมาตรคือ y เท่ากับลบ x นะกราฟรูปนี้นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นฟังก์ชันแต่ถ้านักเรียนวาดกราฟรูปนี้ยาวขึ้นไปนะ วาดกราฟรูปนี้ยาวขึ้นไปจะรู้สึกว่า คล้ายๆกับว่า มันจะขนานแกน y ไม่ใช่นะ มันจะขยับทีละนิดละนิดละนิดนิดเดียวเอง นะ ถ้าวาดกราฟยาวนะมีปัญหาเลยนะข้อนี้ จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฟังก์ชันมั้งเป็นนะ มันขยับทีละนิดของนิดของนิดอีกทีนะ มองด้วยตาเปล่าคิดว่าเส้นขนานแกน y อ้าวเรียบร้อยนะผ่านนะข้อแปดข้อสี่ เป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อเก้า ความสัมพันธ์จาก R ไป R จากเซตของจำนวนจริงไปเซตของจำนวนจริงนะ ที่เป็นฟังก์ชันคือข้อใดต่อไปนี้ R คูณ R เนี่ยโอ้ x ซ้ำเยอะแยะหมดจริงไหม หนึ่งก็ไปจับคู่กับนะเลขหนึ่งนะแค่หนึ่งตัวเดียวเนี่ยไปจับคู่กับจำนวนจริงทุกตัวเลยอ่ะ หนึ่งก็ซ้ำเยอะแยะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไม่ใช่ฟังก์ชัน ข้อสองกราฟรูปนี้เป็นวงกลมรัศมียาวหนึ่งหน่วย เนี่ยวงกลมนะเนี่ย รัศมีดูที่นี่ก็คือหนึ่งกำลังสองรัศมีกำลังสองนักเรียน จุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ ถ้าเป็นวงกลมก็ไม่เป็นฟังก์ชันนะทีเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ลากเส้นปุ๊บขนานแกน y ตัดสองที่ วงกลมวงรีไม่เป็นฟังก์ชันทั้งนั้นนะ รัศมียาวหนึ่งหน่วยนั้นเนี่ยตัดแกน x ที่หนึ่งนะ ตัดแกน y ที่หนึ่งตรงนี้ลบหนึ่งข้างล่างก็ลบหนึ่ง ก็ไม่เป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามแจกแจงได้ไหมเนี่ย อ้าวแจกแจงไม่ได้นะวาดรูปได้ อ้าว C ตอบศูนย์ เรียนดูนะครับดูช้าๆนะข้อสามนะ C ตอบศูนย์ C ตอบศูนย์นี่ก็ x มีค่าตั้งแต่มากกว่าลบหนึ่งถึง ถึงศูนย์ใช่ไหม อ้าวเขียนได้หน่อยนะ กรณีแรกนะ C ตอบศูนย์ C ตอบศูนย์ได้ y ตอบศูนย์ และ x มากกว่าลบหนึ่ง ถึง c ก็คือเลขศูนย์นี่นี่คือกรณีที่หนึ่ง ต่อไปกรณีที่สอง C ตอบเลขหนึ่ง C ตอบเลขหนึ่งก็หนึ่งลบหนึ่ง อ่ะ C ตอบเลขหนึ่งใส่หนึ่งไปตรงนี้ก่อนเนาะได้ y ตอบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ x มากกว่าศูนย์ ถึงเลขหนึ่ง ต่อไป C ตอบสอง C ตอบสองนะครับ C ตอบสองก็ y ตอบสอง y ตอบสอง สองลบหนึ่งก็เหลือเลขหนึ่ง x มากกว่าหนึ่งถึงเลขสองเนี่ย เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนักเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยมันไปเรื่อยๆนะไม่ไม่สิ้นสุด อ้าววาดกราฟดูวาดกราฟได้แล้ว วาดกราฟนะครับ Y ตอบศูนย์แปลว่าไม่ขึ้นไม่ลงไงก็แกน x แต่โดนบังคับว่า x อยู่ระหว่างลบหนึ่งกับศูนย์เนี่ยอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับศูนย์ตรงนี้ ตรงนี้ลบหนึ่ง ก็โปร่งที่ลบหนึ่ง ดำดำที่เลขศูนย์เนี่ยเนาะ นี่กราฟได้แค่นี้เอง ต่อไป y ตอบหนึ่ง y ตอบหนึ่งตรงนี้หนึ่ง x มากกว่าศูนย์ถึงเลขหนึ่ง เนี่ย x มากกว่าศูนย์ก็วงโปร่ง ดำดำที่หนึ่งหนึ่งเนี่ยคู่อันดับหนึ่งหนึ่งนะตรงเนี้ย นี่นี่กรณีที่สองต่อไป y ตอบสอง y ตอบสอง x มากกว่าหนึ่ง ไปจนถึงเลขสองนักเรียนเนี่ยดำดำ จะเห็นว่าลากเส้นขนานแกน y แล้วตัดกราฟที่เดียวหมดเลยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เนี่ยข้างล่างข้างล่างมีแต่ข้างบนไม่มีเห็นไหม ถ้าข้างบนมีด้วยนี่ก็ไม่ใช่ฟังก์ชันแหละ ซ้ำ อย่างนี้ไม่ซ้ำเห็นไหมเนี่ย x หนึ่ง x หนึ่ง y ตอบหนึ่ง นะครับ x หนึ่ง y ตอบหนึ่งแล้ว x ที่อยู่ระหว่าง ศูนย์กับหนึ่งนี่ y ก็ตอบหนึ่งหมด แต่พอ x ตอบศูนย์ y ก็ตอบศูนย์ อ้าวสรุปแล้วข้อสามข้อสามเป็นฟังก์ชัน ข้อสี่ นี่นักเรียนข้อสี่ฝึกพิจารณาด้วยนะ x หนึ่งค่า x หนึ่งค่าเนี่ยค่า y ตอบสองค่าเห็นไหม x หนึ่งค่าค่าสมบูรณ์ y อ่ะ ได้สองค่าเช่น x ตอบศูนย์ นักเรียนคิดตามนะ x ตอบศูนย์ค่าสมบูรณ์ y ตอบหนึ่ง y ก็ตอบบวกลบหนึ่ง เห็นไหม x ศูนย์ x ศูนย์ซ้ำแล้วศูนย์คู่กับหนึ่ง กับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมีซ้ำหนึ่งตัวก็ไม่เป็นฟังก์ชัน ข้อสี่นะ กราฟเป็นอย่างนี้นักเรียนค่าสมบูรณ์ x บวกค่าสมบูรณ์ y ตอบหนึ่งเนี่ย รูปกราฟเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเอ้ยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่นักเรียนเนี่ยปิดนี่เด็ คือค่าสมบูรณ์เนี่ยมันเป็นรูปตัว v ไงมันมี v สอง v มาประกบกันเนี่ย นะก็ตรงนี้เลขหนึ่งตรงนี้หนึ่งตรงนี้ลบหนึ่งตรงนี้ลบหนึ่ง รูปกราฟลากเส้นพอเขียนกราฟเสร็จลากเส้นขนานแกน y ก็ตัดสองที่ไม่เป็นฟังก์ชัน เห็นไหม ไม่เป็นฟังก์ชันนะ นักเรียนต้องจำจำรูปกราฟไว้บ้างนะถ้า ถ้าค่าสมบูรณ์แล้วบวกกันตอบตัวเลขนี่ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่าต่อไปข้อสิบ ข้อสิบข้อใดต่อไปนี้เป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชันก็ ดูนะรูป ข้อที่หนึ่งนี่ รูปกราฟถ้ามีแค่นี้วงกลมนักเรียนเนี่ยวงกลมรัศมียาวห้าหน่วย รัศมียาวห้าหน่วยแต่โจทย์บังคับ y ตอบตั้งแต่สามขึ้นไป วงกลมรัศมียาวห้าหน่วยวาดรูปเลย ห้าหน่วย จุดศูนย์กลางจะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยตรงนี้เลขห้าตรงนี้เลขห้าตรงนี้ลบห้า ลบห้า ห้ากำลังสองนะรัศมีคือห้ากำลังสองเนี่ย รัศมีมันคือ r กำลังสอง อ้าว y y มากกว่าหรือเท่ากับสาม นี่ y มากกว่ามากกว่าหรือเท่ากับสามก็ตรงนี้นี่ไงเนี่ย สรุปแล้วค่า y y บังคับว่ามากกว่าหรือเท่ากับสามก็ส่งผลให้รูปกราฟมีแค่นี้เท่านั้นเองเนี่ย มันวงกลมไม่หมดเสียแล้วมันโดนบังคับเนี่ย รูปกราฟมีเฉพาะเส้นหนาข้างบนนี้ก็เป็นฟังก์ชันเห็นไหม เป็นฟังก์ชันไปแล้วข้างล่างไม่ใช่แล้ว สรุปแล้วตอบตัวเลือกที่หนึ่งนี่เอง เป็นฟังก์ชัน ต่อไปข้อสองทำไมไม่เป็น ดูนะทำไมไม่เป็นนะก็วงกลมรัศมีห้าหน่วยเหมือนกัน นี่รัศมีห้าหน่วยนี่นักเรียน เสร็จแล้ว x มากกว่าหรือเท่ากับสามก็ประมาณนี้เนี่ย x มากกว่าเท่ากับสาม ก็ได้เส้นกราฟอยู่แค่นี้เองเนี่ยเส้นกราฟนะได้แค่นี้ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยลากเส้นขนานแกน y ปุ๊บตัดสองที่ ก็ไม่เป็นฟังก์ชัน ไม่เป็นฟังก์ชันนะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม x เท่ากับค่าสมบูรณ์ y x เท่ากับค่าสมบูรณ์ y เนี่ยรูปกราฟจะเป็นแบบนี้ รูปกราฟจะเป็นตัว v ตะแคงนักเรียน ถ้า y เท่ากับค่าสมบูรณ์ x เนี่ยตัว v จะหงาย ไอ้นี่จะตะแคงนักเรียน ถ้าไม่รู้ก็ทดลองนะ ใช้ทดลอง x ศูนย์ y เอ่อ y ศูนย์ x ก็ศูนย์ y หนึ่ง x ก็หนึ่งกับลบหนึ่งเห็นไหมมันก็ออกสองข้าง อ้าวเสร็จเรียบร้อย โจทย์สั่งมาว่า y น้อยกว่าหรือเท่ากับสามเนี่ยเลขสามประมาณนี้ ก็เหลือเส้นกราฟเพียงแค่นี้เนี่ยลงล่างเนี่ยนะ ข้างบนไม่ใช่แล้ว ข้างบนไม่ใช่ ก็ยังไม่เป็นฟังก์ชันเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ลากเส้นปุ๊บตัดสองที่นะครับ ต่อไป ต่อไปข้อที่สี่กราฟเดียวกันนี่แหละ แต่บังคับ x คนละเออบังคับ x นะ เมื่อกี้บังคับ y นี่ไปทางนี้นักเรียน บอก x น้อยกว่าหรือเท่ากับสามนี่ไง เนี่ย x น้อยกว่าเท่ากับสามก็ได้เส้นกราฟแค่นี้เนี่ยเส้นกราฟได้แค่นี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมตรง x เท่ากับสามก็ซ้ำแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซ้ำเบลอเลยเนี่ยเนาะซ้ำอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นฟังก์ชัน สรุปแล้วตอบตัวเลือกที่หนึ่งอ่าต่อไปข้อสิบเอ็ดความสัมพันธ์
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร